Mid Year Sale กับจิวเวลรี่พลอยสวยๆ ดูได้ในคลิปนี้นะครับ Mid Year Sale กลับมาแล้วนะครับ รอบนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ และ อี พี นี้ครับเป็นเรื่องของจิวเวลรี่พลอยกันบ้างนะครับ มีชิ้นไหนน่าสนใจนะครับ ไปรับชมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคิวของจิวเวลรี่พลอยกันบ้างนะครับนี่จัดแหวนมา ห้า วงด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่างหูอีก ห้า วงด้วยกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ชิ้นที่ หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับ อาร์ จี ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ อาร์ จี ศูนย์เจ็ดเจ็ด ประเดิมเม็ดที่ หนึ่ง ก็ต้องเป็นแหวนทับทิมนะครับ เป็นแหวนทับทิมประจำเขาเรียกว่าประจำเดือนกรกฎาคมในโปร Mid Year Sale นี้เลยนะครับแหวน อาร์ จี ศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ เป็นแหวนพลอยทับทิมครับ ตัวเรือน สิบแปด เค Yellow Gold ครับ สิบแปด เค Yellow Gold น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหกเก้า กรัมนะครับ สามจุดหกเก้า กรัม มีเพชรทั้งหมด สิบหก เม็ดครับ เพชร สิบหก เม็ด ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต มีทับทิมตรงกลาง หนึ่ง เม็ดนะครับ เป็นทับทิมพม่านะครับ เม็ดนี้เป็นทับทิมพม่าทรงหลังเบี้ยนะครับ เขาออกเป็นสีแดงชมพูแบบนี้สวยๆเลยนะครับ เม็ดนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด กะรัตนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด กะรัต วงนี้ ring size อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ring size ห้าสิบหก นะครับ ลักษณะแนวแบบนี้นะครับ ลักษณะแหวนแนวแบบนี้ครับ เป็นลักษณะของแบบว่าเป็นแนวที่แบบว่าทรงเขาเรียกว่ายอดนิยมนะครับ คือลักษณะของการที่แบบเป็นแหวนพลอย แล้วก็มีเพชรล้อมนะครับ แล้วก็มีเพชรบ่าข้างแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ เรียบง่ายสวยหรูกันตลอดกาลเลยนะครับ ทับทิมนะครับ เรามาดูกันเรื่องของทับทิมกันบ้างนะครับ ทับทิมเป็นอัญมณีประจำเดือนกรกฎาคมเดือนนี้นี่เองครับ และเป็นอัญมณีสีแดงนะครับ ประจำวันอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อัญมณีประเภทนี้นะครับ เสริมสร้างนะครับ เสริมทางด้านการบารมีครับ อำนาจนะครับ แล้วก็ความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อัญมณีสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับอ่าใครสนใจแนวนี้ครับ จัดไปเลยนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท วันนี้เราจัดโปรกันไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เพชรที่บ่าข้างก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ใครชอบวงนี้ครับ วงที่หนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ วงนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นครับ Mid Year Sale Mid Year Sale มีตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจต้องรีบหน่อยแล้วนะครับ โปรโมชั่นนี้มีอย่างละหนึ่งวงเท่านั้นด้วยนะครับ สิบห้า กรกฎาคมนี้สำหรับราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจให้รีบจับจองได้เลยนะครับ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า ขยับให้ดูอีกสักโฟกัสหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ไปต่อที่วงที่สองกันบ้างนะครับ มาวันอาทิตย์มาวันจันทร์กันบ้างครับ สีเหลืองครับสีเหลืองอ่าอัญมณีสีเหลืองก็ต้องเป็นพลอยบุษราคัมนะครับ บุษราคัมวงนี้ครับ อาร์ จี ศูนย์ห้าเจ็ด ครับ อาร์ จี ศูนย์ห้าเจ็ด ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ กรัม สองจุดแปดศูนย์ กรัม มีเพชรทั้งหมด แปด เม็ดครับ เพชรเป็นบาแบบนี้ครับ เพชรเป็นบาแปด เม็ดนะครับ แล้วก็มีบุษราคัมสองเม็ดครับ บุษราคัมเป็นทรงกลมนะครับ ผมให้เห็นชัดๆนิดนึง บุษราคัมเป็นทรงกลมนะครับ แต่ว่าเราเซตตัวกระป๋อให้เป็นทรงหยดน้ำ เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นทรงหัวใจแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีความเป็นแบบว่ามีความสวยแล้วใส่เป็นรูปหัวใจที่แบบว่าสวยๆงดงามแบบนี้เลย แต่ประกายเนี่ยคือต้องบอกว่าระยิบระยับในตัวของบุษราคัมเองเนี่ย รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ring size วันนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ring size วันนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ขยายสามารถปรับขนาดไซส์ได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราจัดโปรกันไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มาพูดถึงบุษราคัมกันบ้างดีกว่า บุษราคัมนะครับ ผมก็เพิ่งทำ อี พี เป็นในเรื่องของพลอยไปใช่ไหมครับ บุษราคัมนะครับ โดยหลักๆแล้วสีทองนะครับ สีเหลืองทองแบบนี้เนี่ย เราก็จะนึกถึงเรื่องของเงินเงินทองทองนะ เสริมทางด้านเรื่องของโชคลาภ การงาน การเงินแบบนี้ครับ แล้วก็ในความคิดแบบว่าความคิดแบบการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ด้วยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยนะครับว่าบุษราคัมอัญมณีที่แบบว่ามีความสวยนะครับ แล้วก็ความเชื่อทางด้านดีๆ ใครอยากเสริมสร้างทางด้านการเงินครับ แนะนำเลยครับ บุษราคัมเนี่ยอันนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับแหวนบุษราคัมวงนี้เป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นไขว้นะ คือรูปทรงเขาจะแบบเหมือนกับเป็นไขว้แบบว่าเป็นรูปทรงที่แบบสมมาตรกันพอดีแบบนี้นะครับ ใครชอบแนวแหวนบุษราคัมที่แบบว่ามีลูกเล่นนิดนึงครับ ผมแนะนำวงนี้ครับ เป็นลูกเล่นที่มีความสวยความน่ารักแล้วก็ความเก๋มากเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับ อาร์ จี ศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ไปต่อกันที่วงถัดมากันบ้างนะครับ สีเขียวกันบ้าง อาร์ จี ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ อาร์ จี ศูนย์สี่เจ็ด ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ครับ สิบแปด เค Yellow Gold น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสองสอง กรัม สามจุดสองสอง กรัม มีเพชร สิบสอง เม็ดครับ เพชร สิบสอง เม็ดอยู่ด้านล้อมรอบแบบนี้ครับ เพชร สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัต แล้วก็มีหยก หนึ่ง เม็ดนะครับ ศูนย์จุดห้าห้า กะรัตนะครับ หยกนะครับเป็นทรงหลังเบี้ยแบบนี้นะครับอ่าวงนี้ ring size อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ราคากันก่อนเลยนะครับ ราคาชิ้นนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท และโปรโมชั่นจัดกันไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับแหวนหยกสวยๆนะครับ หยกนะครับมาพูดถึงหยกกันบ้างนะครับหยกนะครับเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นที่นิยมในประเทศจีนแบบนี้นะครับซึ่งหยกนะครับเขามีความเชื่อนะครับที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่นคือในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภความมั่งคั่งใช่ไหมครับที่แบบว่านำพาสิ่งดีๆมาสู่ผู้สวมใส่และอีกเรื่องนึงที่ชัดเจนในทางของจีนนะครับก็คือหยกเนี่ยนำมาเรื่องเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็อายุยืนที่แบบว่ามีสิ่งดีๆแบบนี้ในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากได้ทั้งเรื่องของเงินทองแล้วก็สุขภาพนะครับก็จะแนะนำสีหยกแบบนี้เลยทีเดียวนะครับซึ่งหยกนะครับเขาก็จะมาเป็นสไตล์หลังเบี้ยแบบนี้กันเป็นประจำแบบนี้นะครับใครชอบแหวนหยกแนวสวยๆแบบนี้ผมก็แนะนำนะครับงานหยกที่แบบว่าสวยๆแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็หยกเม็ดนี้ครับหยกเม็ดนี้เป็นลักษณะที่แบบสีเขียวเข้มนะครับลักษณะสีเขียวเข้มมีความสวยงามนะครับบางทีเราอาจจะเห็นแบบหยกหลากหลายสีนะครับแบบสีเขียวอ่อนสีเขียวอะไรแบบนี้บ้างแต่หยกเม็ดนี้เป็นลักษณะที่สีเขียวเข้มที่มีความสวยงามกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทวงนี้ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ไปครับใส่ติดนิ้วใส่ได้แบบทุกๆวันกำลังสวยกำลังเรียกว่าแบบว่าใส่ได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับใครชอบนะครับแนะนำครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแคปรูปนี้แล้วติดต่อผมมาได้เลย วงนี้นะครับอยู่ในโปรโมชั่นนี้นะครับจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับอ่ะบ่านิดนึงบ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลอนแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาอีกสองวงเป็นพลอยสีน้ำเงินกันบ้างอ่าวงนี้ครับวงนี้ อาร์ จี ศูนย์ห้าห้า ครับ อาร์ จี ศูนย์ห้าห้า ตัวเริ่มเป็น สิบแปด เค วงนี้เป็น Yellow Gold นะครับตัวนี้เป็น Yellow Gold ชุบขาวขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น สิบแปด เค Yellow Gold ชุบขาวขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดแปดสอง กรัม สามจุดแปดสอง กรัมวงนี้มีเพชรทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดมีเพชรทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดนะครับและไพลิน หนึ่ง เม็ดครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับไพลิน หนึ่ง เม็ด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับวงนี้อ่าวงนี้ลักษณะครับคือเขามีลูกเล่นเนาะเขามีลูกเล่นคือเขาไม่ได้แบบมาเรียบๆนะเขามีลักษณะที่แบบว่ายกขึ้นมานิดนึงอ่าผมลืมบอกไปวงนี้ ring size สี่สิบแปดนะครับ ring size สี่สิบแปดนะครับอ่าวงนี้เห็นไหมครับว่าเขามีลูกเล่นที่มีลักษณะที่แบบว่าไม่ธรรมดานะและมีความแบบน่ารักคือคือปกติบางวงจะเป็นแบบแนวเรียบๆใช่ไหมวงนี้เขาจะเป็นแนวเหมือนกับสามมิติขึ้นมาครับคือเขายกสูงขึ้นมาให้เห็นมิติแบบนี้นะครับและลักษณะของการล้อมเขาก็คือเหมือนกับเป็นล้อมเฉียงๆแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่มีความแบบมีความแปลกมีความสวยมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พลอยไพลินพลอยไพลินกันบ้างพลอยไพลินนะครับเป็นลักษณะของพลอยสีออกน้ำเงินนะครับโทนน้ำเงินเม็ดนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์แล้วครับของความมั่นคงครับสมาธิจิตใจแล้วก็เสริมสร้างทางด้านปัญญานะครับนี่ก็ต้องบอกว่าสวยๆแบบนี้ผมยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหมครับ สองหมื่นแปดพัน บาท สองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับราคาปกติแล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นกันไปที่ สองหมื่น สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองสองเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับวงนี้นะครับใครสนใจวงนี้ใครสนใจวงนี้ก็สามารถบอกได้นะครับสีตัวพลอยนะครับสีตัวพลอยเขาจะอ่อนกว่าในรูปนิดนึงนะผมก็ต้องบอกก่อนเพราะอันนี้คือเขาออกดูดำนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราเห็นวงจริงเขาจะอ่อนกว่านี้ลงมานิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่ากล้องก็มีผลทำให้พลอยแบบสีเพี้ยนไปนิดนึงบ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามบอกให้ชัดเจนนะครับว่าสีพลอยแต่ละวงเป็นอย่างไรอะไรยังไงแบบนี้ครับแต่รับรองนะครับว่าผมต้องการันตีนะครับว่าดูพอยังไงก็ต้องแบบว่าคือให้ได้เห็นพลอยที่แบบว่ามีความชัดเจนมากที่สุดสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ อาร์ จี ศูนย์ห้าห้า วงนี้นะครับใครสนใจใครชอบวงนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าและสุดท้ายทางด้านฝั่งแหวนกันบ้างนะครับ อาร์ จี ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ อาร์ ซี ศูนย์หนึ่งห้า นะครับเป็นตัวเรือน สิบแปด เค White Gold ครับวงนี้เป็น สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ กรัม แปดจุดเจ็ดศูนย์ กรัมมีเพชรทั้งหมด แปดสิบแปด เม็ดเพชร แปดสิบแปด เม็ดอ่ะผมให้ดูชัดๆก่อนเพชรอยู่ตรงไหนเพชรเป็นระยิบระยับนะครับอยู่ตรงขอบแบบนี้ครับคือเขาเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นแบบเป็นคลื่นแบบนี้นะเป็นลักษณะแหวนแถวพลอยที่มีความสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็มีไพลินนะครับเราเจียไพลินนะครับรูปลงรูปทรงแบบนี้เห็นไหมครับว่าเขามีตั้งแต่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมยาวแบบนี้ไล่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับอีก สิบแปด เม็ดครับ สองจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ สองจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับบอกได้เลยครับวงนี้ ring size ห้าสิบสามครับเป็นแหวนที่ทำยากระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรครับผมให้ดูนิดนึงคือลักษณะการเจียพลอยเขาต้องทำให้มันลงตัวเรือนนะครับและเราต้องเจียพลอยแบบเป็นลักษณะรูปทรงแบบพอดีพอดีแบบนี้เพื่อให้พลอยเนี่ยลงบนตัวเรือนแบบนี้ได้พอดีนะครับตัวไพลินนะครับเป็นไพลินออสเตรเลียนะครับเป็นไพลินออสเตรเลียก็คือต้องบอกนะครับว่าไพลินเนี่ยมันจะมีหลากหลายเขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดใช่ไหมครับมีเรื่องของศรีลังกา มีไพลินออสเตรเลียมีมาดากัสการ์มีอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นไพลินออสเตรเลียนะครับเขาจะมีความเป็นแบบว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะใครชอบแนวนี้วงนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาท หกหมื่นสองพัน บาทวันนี้เราจัดโปรกันมาที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับวงนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของแหวนแบบสไตล์หน้าใหญ่นะครับวงนี้คือแหวนแหวนสไตล์หน้าใหญ่นะครับคือใครชอบแนวนี้ก็สามารถเลือกใส่เลือกจับจองได้เลยนะครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับวงนี้คือมีความแบบมีความเรียบหรูนะคือมีความเรียบหรูนะครับแหวนหน้าใหญ่สไตล์นี้ครับบอกได้เลยครับว่ามีความแบบมีความเก๋นะแต่น้ำหนักทอง แปดจุดเจ็ด นี่คือแบบว่าได้ทองแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับแต่ราคาเพียง ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองอ่าใครชอบวงนี้รีบจับรีบจองกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งวงนะครับ ครบไปแล้วสำหรับห้าวงนะครับสำหรับฝั่งแหวนนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อต่างหูกันนะครับแต่ขอสรุปแหวนก่อนก่อนนะครับแหวนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าวงด้วยกันนะครับอ่าสีแดงนะครับ สอง เจ็ดเก้า ครับแยก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ สีเหลืองนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สีเขียวครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และไพลินอีกสองวงสีน้ำเงินนะครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย และ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับอ่ะใครชอบวงไหนสำหรับแหวนพลอยสี่วงนี้ ห้าวงนี้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ไปต่อที่ฝั่งต่างหูกันบ้างนะครับ เริ่มที่คู่ที่หนึ่งกันก่อนเลย อี จี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อี จี ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสาม กรัมนะครับ สี่จุดหนึ่งสาม กรัม มีเพชรทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ด เพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดสี่แปด กะรัตนะครับ แล้วก็บุษราคัม สอง เม็ด หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัตแบบนี้นะครับ ตัวบุษราคัมครับเป็นสีเหลืองทองสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวขาช้อนครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือใส่ติดหูใส่ได้เรื่อยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ลักษณะการล้อมเขานะครับ ลักษณะการล้อมเขาก็เป็นลักษณะที่เป็นแบบมิตินะครับเขามีความแบบเฉียงๆนิดนึงให้แบบว่ามีลูกเล่นสำหรับการใส่บนต่างหูของเรานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้ววันนี้จัดโปรโมชั่นกันไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆแบบนี้นะครับ บุษราคัมครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เป็นอัญมณีที่แบบว่าเรียกทรัพย์เนาะเป็นอัญมณีที่เห็นแบบสีทองทองแบบนี้เนี่ยก็นำมาซึ่งแบบว่าความมั่งคั่งนะครับ มาสู่ผู้สวมใส่แบบนี้ทีเดียวนะครับ ในเรื่องของโชคลาภนะครับ การเงินนะครับ ความคิดสร้างสรรค์แบบนี้นะครับอ่าใครชอบต่างหูแนวนี้ก็สามารถเลือกใช้จัดจองได้เลยนะครับอ่ะแล้วถ้าใส่แล้วจะสวยเป็นอย่างไรมาผมใส่ให้ดูกันนะครับอ่ะอันนี้ก่อนนะครับคือลักษณะของ เปิดปิดนะครับ เปิดปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะตามภาพนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแบบว่าใส่แล้วดูแบบเต็มเต็มหูแบบนี้เลยทีเดียว แล้วก็เป็นขาช้อนแบบนี้ด้วยก็คือแบบว่าสามารถใส่แล้วแบบแนบกับต่างหูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ใครชอบต่างหูคู่นี้ครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับสีเหลืองต่างหูคู่ที่หนึ่งสำหรับงานพลอยนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองกันบ้างนะครับ ไปต่อที่คู่ที่สองกันบ้าง มาดูต่างหูทับทิมคู่นี้กันบ้างนะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ กรัมนะครับ ห้าจุดศูนย์ กรัม เพชร ยี่สิบสี่ เม็ดครับ ศูนย์จุดสามหก กะรัตนะ ศูนย์จุดสามหก กะรัตนะครับ มีทับทิมอยู่ทั้งหมด สอง เม็ดครับ เป็นทับทิมทรงหลังเบี้ยครับ ทับทิมพม่าอีกเช่นเดียวกันครับ ทรงหลังเบี้ยแบบนี้ครับ สามจุดแปดศูนย์ กรัมนะครับ อ่ะ สามจุดแปดศูนย์ กะรัตนะครับ สามจุดแปดศูนย์ กะรัต วงนี้นะครับ ชุดนี้เป็นลักษณะของตัวเรือนสีทองแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็มีเพชรออกมาเป็นแฉกแบบนี้ให้แบบว่ามีความโดดเด่นความใหญ่ของต่างหูแบบชัดเจนแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ จะใส่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้หรือใส่เป็นแนวข้าวหลามตัดแบบนี้ก็กำลังสวยทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดโปรไปที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ผมไม่เห็นชัดๆแบบนี้นะครับว่าต่างหูเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับ คู่นี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพลอยทับทิมนะครับเป็นพลอยซึ่งเรื่องของอำนาจนะครับในเรื่องของบารมีนะครับในเรื่องของแบบว่าชัยชนะความแข็งแกร่งในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นใจแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใส่แล้วรับรองนะครับว่าสวยโดดเด่นแบบเขาเรียกว่าเรียกว่าสะดุดตาแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะ สามหมื่นสามพัน บาทสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ อ่าให้เห็นชัดๆนิดนึงแล้วก็อ่านิดนึงนะครับว่าเพชรเขาจะอยู่ที่สี่มุมแบบนี้นะครับเพชรอยู่ที่สี่มุมแบบนี้นะครับอ่ะใส่บนหูแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ใส่แล้วก็จะมาเป็นภาพนี้นะครับคือจริงๆเราสามารถใส่เป็นภาพนี้ก็ได้นะเป็นแบบว่าแบบ ตัดมุมแบบนี้พอดีหรือว่าเฉียงนิดนึงแบบนี้ก็กำลังสวยนะครับใส่ได้ทั้งสองแนวเลยทีเดียวนะครับอ่ะชอบแนวนี้ครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับสำหรับต่างหูคู่นี้ครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทผมบอกได้เลยว่าใส่แล้วดูเก๋นะครับใส่แล้วดูเก๋ดูโดดเด่นบนใบหูของเราทีเดียวเลยนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทบอกได้เลยครับว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ ไปดูต่างหูคู่ต่อมากันบ้างนะครับต่างหูคู่ต่อมานะครับ อี จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับคู่นี้เป็นต่างหูไพลินกันบ้างนะครับคู่นี้เป็นไพลินนะครับล้อมเพชรสวยๆแบบนี้ครับตัวนั้นเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัม เจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัมมีเพชรทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ดครับเพชร สามสิบสี่ เม็ดแบบนี้ ศูนย์จุดหกแปด กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหกแปด กะรัตนะครับและมีไพลินตรงกลาง สอง เม็ดครับเป็นไพลินทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงหลังเบี้ยแบบนี้ครับเจียระไนเป็นทรงหัวใจนะครับต้องบอกนะครับว่าหายากเหมือนกันนะครับที่แบบว่าจะหาพลอยสองเม็ดที่เจียแบบรูปทรงแบบพอดีพอดีสวยๆแบบนี้ครับสองเม็ดนะครับ ห้าจุดเก้าศูนย์ กะรัตแบบนี้สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ห้าจุดเก้าศูนย์ กะรัตนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแบบงานหายากแบบนี้สไตล์นี้เลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นด้านแป้นนะครับ คู่นี้ไพลินนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับก็เป็นอัญมณีแบบว่าเรื่องของความสงบนะครับเรื่องของปัญญาแบบนี้เลยทีเดียวนะครับใส่แล้วรับรองว่าสวยรับรองว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นกันไปที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทสำหรับต่างหูสวยๆคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกันสุดๆไปเลยนะครับไพลินคู่นี้มีความลักษณะที่แบบว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าความหายากของพลอยเนี่ยก็คือหายากนะแล้วก็แบบว่าการเจียระไนคือเราต้องเจียให้แบบว่าได้พอดีแบบสองเม็ดเข้าคู่กันพอดีพอดีแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ใส่แล้วก็จะเห็นไหมครับว่าสวยโดดเด่นเต็มใบหูของเรามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับต่างหูทับทิมคู่นี้นะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับได้ต่างหูทับทิมที่แบบว่าสวยงามขนาดนี้นะครับผมพูดว่าทับทิมใช่ไหมครับจริงๆต้องเป็นต่างหูไพลินนะครับอ่ะใครชอบต่างหูไพลินชิ้นนี้ต่างหูไพลินชิ้นนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าในรูปนะครับในวิดีโออาจจะดูมืดไปนิดนึงแต่ตัวไพลินเนี่ยคือมีความแบบสว่างกว่านี้มากนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครชอบนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้นะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทสำหรับต่างหูไพลินคู่นี้นะครับ มาดูคู่ต่อมากันบ้างนะครับ ไปดูคู่ต่อมากันบ้าง มาดูคู่นี้ก็มีความสวยความแปลกตาแน่นอนครับ เพราะเขาคือต่างหู amethyst นะครับอ่าต่างหู amethyst นะครับ ตัวเดิมเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า กรัม สามจุดสี่ห้า กรัมครับ คู่นี้นะครับเป็น amethyst สี่ เม็ดครับ สี่จุดสี่หก กะรัต เห็นไหมครับ สี่ เม็ด สี่จุดสี่หก กะรัต แล้วก็มีเพชรอยู่ สี่ เม็ดครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัตแบบนี้ มีเพชร สี่ เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัตแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ ประกายระยิบระยับแบบนี้ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมให้ดูนิดนึง ตัวนี้ amethyst นะครับ amethyst เนี่ยเป็นพลอยที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นพลอยสีม่วงนะ พลอยประจำวันเสาร์นะครับ เป็นพลอยที่แบบมีสีที่โดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ และเป็นแบบว่าเป็นพลอยแนวฮิวใจนะ เป็นแนวแบบว่าทำให้เรามีสตินะครับ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผลได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสีม่วงแบบนี้เนี่ยคือแบบว่าใส่แล้วแบบว่าใส่แล้วดูสวย ใส่แล้วดูสะดุดตามากเลยทีเดียวนะครับ amethyst คู่นี้นะ amethyst คู่นี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาท วันนี้จัดโปรกันไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตก เก้าร้อย ไปนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมให้ดูประกายระยิบระยับก่อน รูปทรงนะ รูปทรงของคู่นี้นะครับ เขาจะทำมาลักษณะคล้ายๆกับเป็นรูปทรงน้ำเต้าแบบนี้นะครับ เห็นไหม คือเขาจะมีความรู้สึกแบบคล้ายๆกับน้ำเต้าแบบนี้นะ ปกติเราจะเห็นแบบ amethyst เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราเอา amethyst มาทำเป็นแนวนี้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือแบบลักษณะนะ มันเป็นแบบบอกว่าแบบคือลักษณะที่แบบว่าใส่แล้วแบบมีความสวยมีความเก๋นะ อันนี้เป็นแบบที่แบบแปลกใหม่หน่อยนึงนะครับ แบบนี้จริงๆจะถามว่าจะใส่แนวนี้ก็ไม่ติดนะครับ คือใส่ได้ทั้งสองแนวแบบนี้นะครับ ใส่แล้วจะสวยยังไงมาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูกัน อ่ะครับผม คู่นี้ก็จะมาเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ คู่นี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ต่างหูแบบ amethyst สวยๆหน้าแบบเด่นๆแบบนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าจะเป็นแนวนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าเราจะเฉียง เฉียงมาหน่อยแบบนี้ก็สวยนะ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นพลอยสองเม็ดต่อกันแบบนี้นะครับ ใครชอบต่างหูแนวนี้ ใครชอบต่างหูแนวนี้ สวยๆแบบนี้ เก๋ๆแบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ ต่างหูพลอย amethyst นะครับ คู่นี้ อี จี ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ฝากไว้ด้วยนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับ เรามาดูต่างหูคู่ใหญ่ๆกันไปเลยนะครับ ต่างหูคู่นี้ครับ อี จี ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสองศูนย์ กรัมครับ ทองบาทหนึ่งพอดีครับ ผมพูดง่ายๆครับ สิบห้าจุดสองศูนย์ กรัมครับ มีเพชร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เม็ดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เม็ด อ่ะ ระยิบระยับแบบนี้กันเลยทีเดียวครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เม็ดแบบนี้ มี amethyst สองเม็ดครับ เม็ดละ เม็ดละประมาณเกือบเกือบเก้ากรัม เกือบเกือบเก้ากะรัตนะครับ เม็ดทั้งหมดรวมนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กะรัตนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้า กะรัตนะครับ ตกประมาณเม็ดละเก้ากะรัตแบบนี้นะครับ เอ่อ ให้เห็นไหมครับ amethyst ที่แบบเม็ดใหญ่ๆสวยๆประกายระยิบระยับแบบนี้ แล้วก็ล้อมเพชรเห็นไหมครับว่าล้อมเพชรสองชั้นที่แบบว่ามีมิติสวยงามมากเลยทีเดียวแบบนี้นะครับ อ่าให้เห็นชัดๆกันเลยทีเดียว ว่าแบบว่าสวยงามมากเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ คู่นี้คู่นี้อ่ะผมให้ดูด้านแป้นด้วย คือด้านแป้นมาแบบใหญ่ๆเนาะคือแบบว่า แล้วก็ตรงนี้มีลักษณะที่แบบว่าช่วยดันหูให้แบบว่าต่างหูดูใหญ่ดูชัดดูเต็มแบบนี้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ amethyst นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นอัญมณีฮิวใจนะครับเป็นอัญมณีที่แบบว่าช่วยดึงสติของเรา แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าสีม่วงนะมันเป็นสีที่แบบว่าสีแห่งความลึกลับนะที่แบบว่าแบบมีแบบมีความอะไรที่น่าค้นหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสีที่น่าดึงดูดในการสวมใส่มากเลยทีเดียวสีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้เป็นต่างหูแนวใหญ่ๆนะผมให้ดูเทียบมือนี่แบบนี้ คือเป็นแนวต่างหูแบบใหญ่ ๆ ที่แบบว่าใส่แล้วแบบเต็มหูมากเลยทีเดียวนะครับ ราคากันก่อนเลยแล้วกันครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ผมให้โปรวันนี้รอบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งถึงสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดไปเลยหมื่นหนึ่งแบบนี้นะครับ ลดไปเลยหมื่นหนึ่งแบบนี้พิเศษคู่นี้กันไปเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ลดเหลือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแบบนี้กันไปเลยทีเดียวครับสำหรับต่างหูใหญ่ๆคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าใครชอบแนวแบบใหญ่ๆนะครับคู่นี้คุ้มมากเลยทีเดียวครับได้ต่างหูแนวใหญ่ที่แบบว่าชัดเจนสวยกันไปเลยแบบใหญ่ๆเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ อ่าขออนุญาตใส่ให้ดูวางอย่างนี้เลยทีเดียว อ่าเห็นไหม ใครชอบต่างหูแนวใหญ่แบบเต็มๆหูแบบนี้ผมแนะนำคู่นี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าเก้าเก้า มีเก้าสามตัวครับ เก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะครับ ใหญ่เต็มหูแบบว่าเด่นๆไปเลยใช่ปะนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าใส่ออกงานออกการนี่คือแบบว่าใส่แล้วโดดเด่นสะดุดตามากเลยทีเดียว อี จี ศูนย์ศูนย์แปด ครับ ผมบอกได้เลยคำเดียวว่าสวยคุ้มประกายแบบระยิบระยับแบบนี้ครับ ต้องที่นี่ครับที่ ilovegems นะครับ และราคานะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับต่างหูคู่สุดท้ายคู่นี้นะครับ ใครสนใจเช่นเดียวกันครับ แคปรูปแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เช่นเดียวกันครับในฝั่งของในเรื่องของต่างหูนะครับ ไปแล้ว ห้า คู่ครับ มีคู่ไหนกันบ้างนะครับ อ่ะคู่เมื่อกี้นี้เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าคู่เล็กคู่นี้ดีนะครับ คู่นี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ น้ำเงินหรือแดงดีนะครับ น้ำเงินหรือแดงดีนะครับ ถ้าเป็นน้ำเงินนะครับ หกหมื่นสามพัน บาท และแดงครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ และสุดท้ายครับสีเหลืองนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจคู่ไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็จบกันแล้วสำหรับจิวเวลรี่พลอยสวยๆเหล่านี้นะครับ ใครสนใจชิ้นไหนครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์แอดก็ได้ครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้ แวะมาชมทางร้านครับ ร้านอยู่บนถนนมเหสักสีลมนี่เองนะครับ สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีสินค้ามากมายให้ชมแบบนี้กันในทุกๆสัปดาห์นะครับ และในเรื่องของ Action และในเรื่องของ MidYearSale นะครับ เรามีทั้งหมด หก อี พี ด้วยกันนะครับ ใครยังไม่ได้ดู อี พี ไหนครับ สามารถติดตามย้อนหลังกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจาก ilovegems นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ